ค่ะ scenario ที่ สิบ นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง ERAS protocol นะคะ extern พิมมาดาค่ะ ค่ะ ERAS นะคะ ก็คือย่อมาจาก Enhanced Recovery After Surgery นะคะ ก็คือเป็นการจัดทำแนวทางการปฏิบัติตัวค่ะ ในการดูแลผู้ป่วยตั้งแต่ก่อนผ่าตัดนะคะ จนถึงหลังผ่าตัดค่ะ โดยที่ตัว ERAS เนี่ยจะช่วยสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมการฟื้นตัวนะคะ ของผู้ป่วยให้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ โดยที่ ERAS เนี่ยก็จะลดทั้งในส่วนของเวลาในการนอนโรงพยาบาลนะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับบ้านได้เร็วขึ้น แล้วก็ลด complication แล้วก็ mortality ค่ะ ค่ะจากสไลด์นี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นว่า ERAS เนี่ยค่ะก็มีทั้งในส่วน pre-operative intraoperative แล้วก็ post-operative นะคะ โดยที่ทั้ง สาม ส่วนเนี้ยค่ะทั้งทีมทั้งทั้งทีมที่ดูแลเลยอะค่ะเขาก็จะดูแลร่วมกันนะคะ ค่ะสำหรับ supportive evidence นะคะ ก็หามาสอง paper นะคะ paper แรกนะคะก็คือตามที่แปะไว้ได้เลยนะคะ เกี่ยวกับว่าเป็น perioperative care for pancreaticoduodenectomy นะคะ เป็น ERAS recommendation ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็จาก paper เนี่ยก็จะสรุปได้ว่าในทั้งหมด สามร้อยสิบสี่ articles ที่รีวิวอะค่ะ จะเห็นว่าตัว ERAS เนี่ยจะ associate กับการลด complication หลังผ่าตัดนะคะ แล้วก็ลดระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งปัจจัยที่มีผลที่สุดนะคะ ก็คือมี ห้า อย่างได้แก่ตัว avoid hypothermia นะคะ using wound catheter as an alternative of epidural analgesia ค่ะ มี antibiotics prophylaxis นะคะ มีการใช้ thromboprophylaxis นะคะ แล้วก็มี pre-operative nutritional intervention นะคะสำหรับผู้ป่วยที่มี severe weight loss นะคะ ค่ะ paper ถัดมานะคะ ก็คือตามที่แปะไว้ได้เลยนะคะ ก็เรื่อง cost and clinical benefit of ERAS in pancreaticoduodenectomy นะคะ เป็น systematic review แล้วก็ meta analysis นะคะ ก็จาก paper เนี่ยสรุปได้ว่าตัว ERAS อะค่ะ สามารถนำมาใช้ได้จริง โดยที่จากการคำนวณเราจะพบว่าตัว ERAS เนี่ยสามารถลดระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลนะคะ ลด mortality rate แล้วก็ลด complication ได้นะคะ ค่ะคำถามนะคะก็คือโรงพยาบาลรามาเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ก็ตามที่ติ๊กไว้เลยนะคะ จะมีที่คิดว่าแบบไม่เห็นว่าทำนะคะ อยู่สองอย่างก็คือตัว carbohydrate loading แล้วก็ตัว use of chewing gum นะคะ ค่ะคำถามถัดมานะคะ ถามว่าควร pre-bowel หรือไม่คะก็จาก paper ที่หามานะคะ ก็สรุปได้ว่าเนี่ยผลระหว่างการทำ bowel prep กับการไม่ทำ bowel prep นะคะ ก็คือผลเนี่ยไม่ได้ต่างกันในทางสถิตินะคะ โดยที่เทียบกันในแง่ของ complication อย่างเช่น anastomosis leakage นะคะ หรือว่า surgical site infection หรือว่าตัว intra-abdominal collection นะคะ ถัดมานะคะเกี่ยวกับเรื่อง N P O time นะคะ ก็คือจาก American Society of Anesthesiologists นะคะ ก็ได้แนะนำ N P O time มาตามตารางนะคะ โดยที่ Clear Liquid เนี่ยจะอยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะคะ Breast milk อยู่ที่ สี่ ชั่วโมงค่ะ Non human milk อยู่ที่ หก ชั่วโมงนะคะ Light meal อยู่ที่ หก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตัว regular หรือว่า heavy meal เนี่ยจะอยู่ที่ แปด ชั่วโมง ดังนั้นถามว่ากินน้ำหวานก่อนผ่าตัดได้ไหมก็คือกินได้นะคะ แต่ควรกินก่อนผ่าตัดประมาณ สอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ค่ะยาแก้ปวดชนิดต่างๆเนี่ยมีผลต่อ ERAS ยังไงนะคะ ก็จาก paper ที่แปะไว้นะคะ ก็จะสรุปได้ว่าตัว multimodal anesthetic เนี่ยช่วยในเรื่องของ post operative pain control นะคะ เป็น post operative nausea vomiting แล้วก็ ileus นะคะ ค่ะ ถัดมานะคะโควิด สิบเก้า แล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยมีผลแล้วก็เกี่ยวข้องกับ ERAS protocol ยังไงนะคะ ก็คือจาก paper ที่หามาค่ะ เขาจะแบ่งออกเป็น pre COVID สิบเก้า group กับ COVID สิบเก้า group นะคะ ก็โดยในกลุ่มของ pre COVID สิบเก้า group เนี่ยค่ะ ก็จะมีการใช้ ERAS ที่มากกว่านะคะ แล้วก็ทำให้มี recovery time ที่มากกว่าค่ะ เพียงแต่ว่าเมื่อเทียบทั้งสองกลุ่มกันในส่วนของ complication หรือว่า mortality rate นะคะ ก็จะพบว่าทั้งสองกลุ่มเนี้ยไม่ได้แตกต่างกันนะคะ เขาจึงสรุปว่าตัวโควิด สิบเก้า นะคะ มี negative impact ต่อตัว ERAS นะคะ ค่ะสุดท้ายนะคะถามถึง role การใช้ probiotics ในการ surgery นะคะ ก็คือจาก paper ที่หามา paper นี้นะคะ ก็จะสรุปได้ว่าตัว probiotics อะค่ะจะช่วยลด infectious complication นะคะ หลังการผ่าตัด colorectal surgery ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ